สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้นะครับเราก็มาตามคำขอเนาะมีพี่น้องหลายๆท่านนั้นขอเหรียญทั้งสองเหรียญนี้ เพื่อที่จะนำเอามารีวิวข้อมูลฝากพี่ๆน้องๆและก็เหรียญ10 บาทนี้ ปีพศนี้เขามีราคาหรือเปล่าสำหรับช่องของเรานั้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบไหนว่าเราต้องการในราคาเราให้ในราคามากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีปลายๆของ เหรียญรุ่นเก่านะครับก่อนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องเหรียญ12 บาทนี้นะครับเหรียญ10 กับเหรียญ2 บาทนะครับพี่น้อง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามและที่สำคัญเลยนะครับพี่น้องการติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเพื่อเปิดรับข้อมูล ในช่องของเรานะครับเปิดรับข้อมูลบางครั้งแสงทองสองทางลงคลิปลงไปเพื่อต้องการเหรียญในบางรุ่นบางปีพศพี่น้องก็จะได้รับข้อมูลก่อนใครนะครับก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่จะได้ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับก่อนใครนั่นเองเนาะบางทีเราก็รับในจำนวนที่จำกัดด้วยแหละนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนั้นผลิตออกมาทั้งหมด 21 ปีพศนะครับรุ่นเก่าที่เราเห็นอยู่แบบนี้นะครับ 21 ปีพศถือได้ว่ามีอยู่หลายๆ ปีพศด้วยกันที่ผลิตออกมาเพียงแค่ไม่กี่ล้านเหรียญ นะครับเพียงแค่ไม่กี่ล้านเหรียญเท่านั้นเอง ซึ่งเหรียญปีพศนี้ เชื่อได้เลยว่า มีมากกว่า นะครับมีมากกว่าหลัก10 ล้านแน่นอนเนาะ นะครับพี่น้องด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือว่าพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ถือได้ว่าสวยสดงดงามนะครับไม่ว่าจะเป็น ลวดลายต่างๆดีไซน์ที่เขาทำขึ้นมานะครับ ถือได้ว่าสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวใครมีเหรียญ UNC ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับพี่น้อง เก็บไปในโอกาสข้างหน้าอาจจะทำให้มีราคาที่สูงขึ้นนะครับการซื้อขายความต้องการในตลาดนักสะสมนั้นสูงมากขึ้นเชื่อได้เลยว่า เหรียญ10 บาทหลายๆปีพศมีราคาหลักหมื่นแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องจะเก็บสะสมก็ขอให้ดูยอดการผลิต ราคา UNC นะครับพี่น้องแบบไหนปีพศใดที่เขามีความต้องการในตลาดนักสะสมนะครับก็หาในสภาพที่สมบูรณ์สวยงามเก็บสะสมเอานะครับ เหรียญ10 บาทนะครับรุ่นเก่านี้ถือได้ว่าสวยงามเนาะวงขอบก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเหรียญชนิดราคา10 บาทที่ผลิตตั้งแต่ปี 31นะครับตั้งแต่ปี 31 เป็นต้นมาก็ถือได้ว่าเหมือนกันนะครับเหรียญ10 บาท2สี จะเป็นลักษณะเหมือนกันด้านหลังนะครับพี่น้องด้านหลังกลางเหรียญนั้น เป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับพระปรางนั้นเป็นสถาปัตยกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยถือได้ว่าสวยสดงดงามนะครับใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามองเข้าไปเห็นพระปรางวัดอรุณก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับใครที่ยังไม่เคยไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะพี่น้อง ไปเที่ยวแวะชมกันได้สำหรับ สถานที่ต่างๆเนาะของประเทศไทยเรายังมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับเหรียญ10 บาทของปีพุทธศักราช 2546 นะครับที่พี่น้องสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าปี 46 เนี่ยเขามีการซื้อขายกันไหม ถ้าตามจริงๆนะครับพี่น้องตามโดยทั่วไป ตามเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆเรายังเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันทุกปีพศของเหรียญรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะมีราคาสูงหรือราคาต่ำนะครับยังเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในลักษณะเหรียญที่มีสภาพเทียบเท่าหรือว่าเหรียญ UNC ต่างๆนั่นเองเนาะส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ยังมีให้เราได้เห็นอยู่บ้างประปรายนะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาการประเมิน ที่น้อยกว่า 400 บาทนะครับพี่น้อง ซึ่งปีพ.ศ. 2546 นี้ยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมา 49,292,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องแต่ก็ยังไม่ถือว่าไม่เยอะหาได้ยากนะครับปี 46 เนี่ยยังหาได้ยากในระบบหมุนเวียนแล้วในช่วงนี้ระยะนี้นะครับพี่น้องถ้าใครมีสภาพประมาณนี้ก็อยากจะให้เก็บเอาไว้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีสภาพเทียบเท่า UNC หรือว่าสภาพยังคงสมบูรณ์และมีความสวยงามในลวดลายต่างๆของปีพศนี้อยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเราก็สามารถทักทายแบ่งปันได้นะครับพี่น้องขอให้สภาพสวยงามนะครับ ถ้าเหรียญที่มีราคาการประเมินต่ำกว่า 400 บาทลงมาแสงทองสองทางก็ขอคัดเหรียญนะครับขอคัดสภาพเหรียญเพื่อการเก็บสะสมนะครับอาจจะไม่รับทุกๆเหรียญนะครับอาจจะดูความสวยงามเพื่อให้เหมาะสมกับการเก็บสะสมในวันข้างหน้านะครับแสงทองสองทางก็ไม่ได้สะสมเพียงแค่5 ปี 10 ปีเนาะอาจจะทั้งชีวิตก็ว่าได้นะครับปีพุทธศักราช 2546 นี้ทางช่องของเราขอให้มีความสวยงามนะครับโดดเด่นลวดลายต่างๆยังคงสมบูรณ์ชัดเจนก็สามารถแบ่งปันได้นะครับส่วนราคาอยู่ที่สภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับพี่น้อง ถ้าใครมีเทียบเท่า UNC นะครับเทียบเท่า UNC แสงทองสองทางก็อาจจะให้ในราคา UNC นะครับสำหรับเหรียญของปี 2546 เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทส่วนเหรียญ2 บาทที่พี่น้องสอบถามเยอะมากๆนะครับเหรียญ2 บาทรุ่น ที่เป็นข่าวเป็นคราวกันเนาะ จะเป็นอย่างไรนะครับก็ ให้พี่น้องรับข้อมูลนะว่าแต่ละช่องนั้นเขามีความต้องการในลักษณะเหรียญแบบใดนะครับส่วนเหรียญ2 บาทนั้น ที่เป็นข่าวเป็นคราวเนาะก็อาจจะเป็นเหรียญของปีพ.ศ. 2550 แบบสีทองนะพี่น้องอันนั้นก็ จริงๆแล้วนะครับเหรียญปี50นั้นเขาผลิตเพียงแค่สีเงินเนาะ แต่ส่วนสีทองมันจะหลุดมาหรือว่าเป็นยังไงนะครับอันนั้นก็ แสงทองสองทางก็อาจจะไม่หวังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีก็สามารถที่จะพูดคุยทักทายมาได้นะครับพี่น้องก็ขอดูที่เหรียญก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นของจริงหรือว่าของทำเลียนแบบขึ้นมานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะพี่น้อง สำหรับเหรียญ2 บาท เหรียญ2 บาทนั้นเขาผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ถึงปีพุทธศักราช 2560 ชนิดอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้เนาะเป็นสีทองนั่นเองผลิตออกมาก็ถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับส่วนเหรียญปีพ.ศ. 2551 กับเหรียญปีพ.ศ. 2557 นะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมถึงแม้ราคาของเขาจะยังไม่สูงนะครับจะยังไม่สูงแต่ก็หลายๆท่านนั้นเลือกที่จะเก็บสะสมเพราะว่ายอดการผลิตเขาผลิตออกมาเพียงแค่3 ล้านเหรียญเท่านั้นเองของปีพ.ศ. 2557 นะครับ3 ล้านเศษๆนิดๆนะครับส่วนเหรียญปีพ.ศ. 2551 นั้นเขาผลิตออกมาเพียงแค่10 ล้าน 4 พันเหรียญเท่านั้นเองนะครับ UNC นั้นก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีนักสะสมนั้นมีการเก็บสะสมเหรียญเหล่านี้อยู่ส่วนเหรียญที่พี่น้องสอบถามมาของปีพุทธศักราช 2555 นะครับว่าเป็นอย่างไร ยอดการผลิตเขาผลิตออกมาถึง 278,865,400 เหรียญนะครับของปีพ.ศ. 2555 นะครับ ตัวนี้ในตลาดโดยทั่วไปยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับเหรียญ2 บาทที่ผลิตตั้งแต่ปี 51 ถึงปี 60 นะครับพี่น้องในลักษณะเหรียญที่ผ่านการใช้งานยังไม่มีนะครับส่วนเหรียญที่มีการประกาศซื้อขายพี่น้องก็รับข้อมูลในช่องนั้นว่าเขาต้องการในลักษณะเหรียญแบบใดแต่ส่วนทางช่องของเราเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นยังไม่มีการประกาศรับซื้อแต่อย่างใดนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ